สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูพุทธานะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับวันนี้เรามาพบกันในเรื่องการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับเป็นการพบกันในครั้งที่2นะครับ เรื่องนี้จะเป็นลักษณะในการประยุกต์นะครับ ที่นักเรียนเรียนมาตั้งแต่การบวกการลบการคูณนะครับและก็การหารนะครับ ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เกินกำลังของพวกเรานะครับเราไปดู ตัวอย่างกันเลยนะครับตัวอย่างเป็นยังไงแล้วคุณครูจะไปสรุปตอนท้ายให้ฟังว่าถ้าโจทย์มาลักษณะนี้เราจะทำยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับ การบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับตัวอย่างที่1แสดงวิธีทำวงเล็บเปิดเศษ โทษทีนะครับวงเล็บเปิด1เศษ8ส่วน9ลบ1เศษ11ส่วน12วงเล็บปิดแล้วก็บวก3ส่วน4นะครับถ้าโจทย์มาแนวนี้นะครับให้เราทำใน เครื่องหมาย ในวงเล็บก่อนนะครับเสร็จแล้วเราค่อยไปทำนอกวงเล็บนะครับทำยังไงนะครับ เริ่มต้นเด็กๆก็ ใช้เขียนวิธีทำนะครับวิธีทำ เราจะทำไปทีละสเต็ปพร้อมๆกันนะครับไม่ยากนะครับ ขีดเส้นใต้ เสร็จแล้วเด็กๆก็ลอกโจทย์ลงมาเลยนะครับลอกโจทย์ลงมา1 8ส่วน9คุณครูเขียนให้ชัดเจนก่อน1นะครับขอโทษที คุณครูเขียนให้ชัดเจนนะครับ ลบ1 11ส่วน12แล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็บวก3ส่วน4เท่ากับ นะครับตรงเท่ากับทำยังไงเด็กๆก็แปลงเลยครับแปลงจากจำนวนคละให้เป็น เศษเกินนะครับ9คูณ1ได้9แล้ว9มาบวก8ได้17แล้วก็เขียน17ส่วน9เครื่องหมายก็ลบเหมือนเดิมครับลบ12ต่อไปคุณครูไปเลยนะครับ12คูณ1ได้12บวก1เป็น13ส่วน12แล้วก็บวก3ส่วน4เห็นไหมครับ คุณครูทำมาอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วทำยังไงวงเล็บครับวงเล็บตามโจทย์ เราก็ไปใช้ ยังไงครับ ตัวเดิมที่เราเรียนมาการบวกการลบ ไปหาตัวคูณด้วยการสร้างตารางครับ สร้างใส่กระดาษทดนะครับ จะได้เห็นนะครับคุณครูเขียนไว้ตรงนี้ เห็นแล้วคุณครูใช้กี่ช่อง สร้างตารางเสร็จก็เขียนเครื่องหมายคูณ เสร็จแล้วเราจะใช้แม่ไหนครับ คุณครูก็จะมีแม่2แม่3แม่4แม่5แม่6แม่7แม่8จนถึงแม่9คุณครูจะสร้างตารางเพิ่มแล้ว ไม่พอเห็นไหมครับ แล้วคุณครูก็สร้างเพิ่ม อันนี้ให้ไปทำในกระดาษทดเลยนะครับ อันนี้ครูทดให้ดู เสร็จแล้วนำตัวเลขมาเขียนครับ มีตัวเลขอะไรมั้งมี9มี12มี4นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหาตัวคูณร่วม ตัวคูณร่วมหายังไง คุณครูก็จะเริ่มคูณเลยครับ9 2ได้18 9 3 27 9 4 36เจอแล้วตัว คิดว่าครูเจอแล้วนะครับ36เสร็จแล้วก็ไปหาอีกครับ12 12 2เป็น24 12 3เป็น36คุณครูเจออีกแล้ว วงไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปดูแม่4เปิดแม่สกุลดูหาคุณครูคูณออกมาแล้ว นะครับ4 2เป็น8 4 3เป็น12 4 4เป็น16 4 5เป็น20 4 6เป็น24 4 7เป็น28 4 8เป็น32 4 9เป็น36เจอแล้วครับ เจอตัวคูณร่วมแล้ว เสร็จแล้วก็ทำยังไงครับก็เขียนเท่ากับลงมา ขีดเส้นยาวเลยครับขีดเส้นยาวเลย เสร็จแล้วก็17ส่วน9ตรงไหนที่มี9ตรงนี้ครับ9คูณอะไร36เราก็เอา4มาคูณทั้งเศษและส่วน เห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ต่อไปเลยครับใส่เครื่องหมายลบ เครื่องหมายลบนะครับ13ส่วน12เด็กๆก็ไปดูครับ12 12ตรงไหนครับตรงนี้12คูณอะไร36ก็เอา3มาคูณทั้งเศษและส่วนตรงนี้ปิดไปครับใส่เครื่องหมายบวกแล้วก็3ส่วน4คูณนะครับไปดู4ครับ4คูณอะไร36 4คูณ9เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เท่ากับลงมาครับ17คูณ4ได้68นะครับเป็น68ลบ39ลบกันได้เท่าไหร่ครับลบกันเหลือ29ส่วน36 29ส่วน36นะครับแล้วเราก็เอามาบวกกับ3คูณ9นะครับ3คูณ9 3คูณ9ได้เท่าไหร่ครับ3คูณ9เท่าไหร่ครับ ได้27 ได้27นะครับ27ส่วน36ส่วนมันเท่ากันเราก็จับมาบวกกันได้เลยนะครับก็เท่ากับ29บวก27ได้56ส่วน36นะครับ เสร็จแล้วคุณครูใช้แม่4นะครับแม่4ในการตัดทอน เพราะคุณครูมองแล้วว่า แม่4มันสามารถตัดทอนได้ทั้งเศษและส่วนคุณครูก็4คูณ14นะครับ ได้56 4คูณ14ได้56ส่วน36ก็คือ4คูณ9เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับเราตัดทอนกันลงมาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเสร็จแล้วนะครับแต่มันยังอยู่ในรูปของ เศษเกินฉะนั้นเราก็ไปทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับทำยังไง ไปทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละเราก็ไปตั้งหาร คุณครูขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับไปตั้งหารสั้น14แล้วก็9 9อะไรได้14ครับไม่มีใช่ไหม9 1 9 9 2 9 2 18มันเกินฉะนั้นก็เป็น9 1 9เสร็จแล้วมันจะเหลือ14ลบไป9เพราะฉะนั้นเราจะได้เศษเท่าไหร่ครับ เศษ5ฉะนั้นเราก็เลยต้องตอบนะครับ5ตอบ1เศษ5ส่วน9เสร็จแล้วก็ตอบ1เศษ5ส่วน9นะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้กรณีเป็น มี บวกและลบในข้อเดียวกันฉะนั้นถ้าเขาใส่วงเล็บมาให้เด็กๆทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนนะครับเราไปดูถ้ากรณีในโจทย์ของเรานะครับ ในตัวอย่างของเรา มีคูณสมมติว่า3ส่วน4สมมติว่า3ส่วน4คูณวงเล็บเปิด6หาร3ส่วน9ถ้าเป็นอย่างนี้เด็กๆก็ทำแบบนี้ครับ3ส่วน4คูณแล้วก็วงเล็บเปิด6เปลี่ยนหารตรงนี้ให้เป็น คูณแล้วก็สลับเศษขึ้นไปเป็นส่วน สลับเศษลงมาเป็นส่วนเอาส่วนขึ้นไปเป็นเศษก็คือจะได้9ส่วน3เสร็จแล้วเด็กๆก็ หาโดยใช้หลักการที่เรียนมานะครับ ดูอีกข้อนึงนะครับถ้าเกิดว่ามี ถ้าในโจทย์เป็นแบบนี้1ส่วน2หาร 4ส่วน5ลบ5อย่างนี้ เด็กๆจะทำยังไง เด็กๆก็ทำเหมือนเดิมครับ1ส่วน2เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารตัวนี้ให้เป็นคูณ เปิดวงเล็บไว้4ส่วน5ทำยังไงครับ เราก็ขีดยาวมาไปหาตัวคูณร่วมนะครับลบ ตัวนี้ก็จะเป็น5ส่วน1เด็กๆก็ไปหาตัวคูณร่วมว่า อะไรที่คูณร่วมแล้วมันจะได้ อย่างเช่นตัวนี้ คุณครูรู้แล้วว่า ครูจะเอา5ส่วน1เป็นทำส่วนให้ได้เป็น5ฉะนั้นตัวนี้ก็คูณ1ทั้งเศษและส่วน แต่ตัวนี้จะคูณ5ทั้งเศษและส่วนอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เด็กๆลองทำดูนะครับ สำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ